เติมพลังแบบ คือตัวเนี้ยมันกันน้ำดีนะ ห้องน่ารักมาก ร้อนน้องหมาจะร้อนไหมอืมน้องมาเล่นกับเราแล้ว เย้ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราอยู่กันแบบแปลกที่นิดนึงเพราะว่าตอนนี้เดียมาเที่ยวทะเลอยู่นะ เพราะว่าช่วงนี้อะทะเลมันสวยดีก็เลยอยากมาเที่ยว วันนี้นะคะเราจะมาทำ Get Ready with me เพราะว่าเดียจะแต่งหน้าไปแบบเล่นน้ำฉะนั้นเราต้องแต่งหน้าที่แบบกันน้ำกันแดดกันเหงื่อ เพราะว่าวันนี้จะแบบขับมอไซค์ไปตลอดแล้วก็แบบเล่นน้ำด้วยอะไรเงี้ย ตอนนี้ยังไม่ได้ใส่คอนแทคด้วยก็แบบเบอร์เบอร์นิดนึงยังไม่อยากใส่ ตอนนี้กำลังแกะไข่อยู่เพราะว่ากำลังจะกินโจ๊กแล้วไปซื้อโจ๊กอันนี้มา ตอนนี้เดียมาเกาะล้านนะ แล้วก็มาสามวันสองคืนก็เลยแบบ เดี๋ยวจะมี vlog ให้ดูคนดูด้วยหลังจากนี้นะ เมื่อกี้เราลง skincare เป็นสองตัวนี้นะ เป็น Innisfree Green Tea Serum กับ Yoku Skin อะอืม เดี๋ยวขอเห่อกันแดดแป๊บนึงเพราะว่าเพิ่งได้กันแดดมาใหม่อ่ะจะมาอวดให้ทุกคนดูกันคืออันนี้ อันนี้เป็นกันแดดที่เขาบอกว่าพรีเซนเตอร์หล่อๆที่เขากิดๆกันนั่นเองก็คือเจ้านายนะ คือ packaging ก็น่ารักดีนะ เป็นแบบสีเขียว คือเนื้อมันก็เป็นสีเขียวอ่อนๆ แล้วมันเหมือนพอเกลี่ยแล้วมันแบบปรับให้มันเข้ากับผิวเราอะไรเงี้ย ผิวมันดูใสขึ้นนิดนึง ก็มีกลิ่นแบบเหมือนหอมอ่อนๆ แล้วคือเดียอ่านหน้าแพ็กเกจอะเขาบอกว่ามันกันน้ำด้วย เดี๋ยววันนี้เราก็จะแต่งเอาตัวนี้มาแต่งกัน จะดูว่าเฮ้ยมันจะกันน้ำจริงหรือเปล่า โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มแต่งหน้ากัน เมื่อกี้ลง skincare ไปแล้ว ก็มาลงกันแดดกัน คือตัวเนี้ยไม่มีพวกซิลิโคนน้ำหอมน้ำมันอะไรเงี้ย ฉะนั้นคนแบบผิวแพ้ง่ายกลัวว่ามันจะอุดตันอะไรเงี้ยใช้ได้นะคะ มาเที่ยวทะเลกันแดดอย่างงกนะคะ ทาเข้าไป คือมันเกลี่ยง่ายมากแล้วหน้าก็ดูแบบขาวขึ้นนิดนึงอะนี่ตอนนี้นะคะเราก็มีแขกรับเชิญมาด้วย เพราะว่าเดียอยากจะรู้ว่าแบบไอ้กันแดดเนี่ยคือมันทำให้ผิวขาวขึ้นนิดนึงอะแล้วเดียอยากจะรู้ว่าคนผิวเข้มใช้ได้หรือเปล่าเพราะบางทีอะเวลาเดียรีวิวอะไรใช่ป่ะแล้วที่มันเป็นแบบปรับสีผิวอะเดียก็อยากจะรู้ว่าแบบคนผิวเข้มจะใช้ได้ไหมเพราะว่าแบบเผื่อทุกๆคนที่ดูช่องเดียอยู่ที่สีผิวประมาณนี้หรือแบบแบบเข้มกว่าเดียหรืออาจจะเข้มเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยก็จะให้ดูว่าใช้ได้ไหมนะนี่คือมันขาวนะเริ่มจากแป้งแต่น้อยก่อน ยกหน้าขึ้น นี่ให้ดู ชึบชึบชึบดำเนาะเนี่ยขนาดดำอย่างเงี้ยยังแบบไม่เทาเลยอะ
เมื่อกี้ยังใช้สีผิวเข้มอยู่เลย
เวลาแบบทากันแดดเงี้ยเราก็เกลี่ยเกลี่ยแล้วก็ตบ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 
เริ่มแรงละเริ่มแรง
<laughs> คือข้างนี้ทาข้างนี้ไม่ได้ทา คือหน้ามันดูขาวขึ้น แต่ไม่วอก สีผิวแบบพี่การอ่ะจะเข้มประมาณแบบใช้ Maybelline Fit Me สีสีอะไรนะ
สีอาย่า
ใช่เหรอ
ไม่รู้
ใช้สี
สามสองแปด
สามสองแปดใครเข้มประมาณนี้หรือเข้มน้อยกว่านี้ก็ใช้ได้อะไรประมาณนี้
หรือสองสามแปด
ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มแต่งหน้ากันเลยดีกว่า จากเมื่อที่เมื่อกี้เราทากันแดดไปแล้วนะ เป็นแบบตัวที่เราเพิ่งเหอะไปนั่นเอง ทาลิปมันก่อน ปากแห้งมากเลยอะช่วงนี้ อันนี้เป็นของไอยารานะคะ อันนี้เป็นกลิ่นชาเขียว แล้วก็เดี๋ยวใช้สเปรย์น้ำแร่นะ อันนี้เป็นของแม็กนะ มันเป็นรุ่นแบบกลิ่น coconut อะกลิ่นมะพร้าวมะพร้าวน่าจะเข้ากับ การที่เรามาเที่ยวทะเล เดี๋ยวฉีดแบบ อันนี้เป็นฟองน้ำนะ เราเดี๋ยวฉีดสเปรย์น้ำแร่เข้าไปก่อน แล้วเดี๋ยวแต่งหน้าเสร็จเดี๋ยวจะให้ดูที่พักด้วย คือแบบที่พักน่ารักมาก รีวิวลงในทวิตเตอร์กับแฟนเพจไปละ นี่นี่รองพื้นเราใช้สองอันนี้ ใช้เป็น บี บี ของมิลเล่นะ กับรองพื้นของบิซูบิซู คือตอนแรกเดียจะทำคลิปแต่งหน้าสงกรานต์แต่ว่าไม่ได้ทำ ก็เลยมาทำอันนี้แทนนะคะ แต่ว่ามันก็แบบใช้แต่งหน้าไปเล่นสงกรานต์ได้ เพราะว่าของที่เดียเอามาแต่งในวันนี้เดียคัดว่าจะเอาไปเล่นตอนแต่งหน้าสงกรานต์นั่นแหละ ก็คือมันใช้ได้เหมือนกัน ใครแบบแต่งหน้าไปเที่ยวไปเล่นน้ำทะเลไปนู่นนี่นั่นที่แบบต้องเจอน้ำก็ใช้ได้ อันนี้รอดคัดมาแล้วว่าแบบรอดนะคะ คือวันนั้นอะเดียนั่งคัดแบบว่านั่งเอาของมาลองหลายๆชิ้นอะมาดูว่าเอ้ยตัวไหนมันจะแบบรอดบ้างอะไรอย่างเงี้ย ตัวไหนมันกันน้ำบ้างสรุปว่าสองตัวนี้เป็นตัวที่แบบทนน้ำที่สุด แต่ว่าเดียเลือกไม่ได้ว่าจะใช้ตัวไหนดี เดียก็เลยใช้ผสมกันเลยสองตัวนะ นี้มิลเล่ที่เดียใช้เป็นสีศูนย์หนึ่งนะ แล้วก็ ไอรองพื้นบีซูเป็นสี Ivory นะคะคอนซีลเลอร์กันสี Peanut นะคะศูนย์หนึ่งอันนี้เป็นคอนซีลเลอร์ที่ชอบมาก มันกันน้ำด้วยอะแล้วมันแบบติดทน รู้สึกว่าฟองน้ำมันใหญ่อะเกลี่ยไม่ถนัดเลยใช้นิ้วแล้วกัน หูใต้ตาดูแบบ ดูเหมือนคนหลับดีอะเดียรู้สึกว่าที่พักที่เดียพักอะมันไม่เก็บเสียงเลยอะแบบรถขับผ่านก็ได้ยินตลอด แล้วแบบรีสอร์ทอะเขาเปิดไฟข้างนอกอะตลอดทั้งคืนเลยอะแล้วแบบเดียตื่นมาตอนตีสี่คือวันนี้กะว่าจะไปดูพระอาทิตย์ขึ้นใช่ปะตอนเช้า แล้วคือแบบเดียตื่นมาตีสี่ก็แบบลืมตาเฮ้ยมันสว่างแล้วนี่ว่าไม่ทันดูแล้วแน่เลย ปรากฏว่าไม่ใช่รีสอร์ทเปิดไฟไว้ไปดูมาแต่ก็แบบไม่ค่อยเห็นนะเหมือนวันนี้แบบท้องฟ้ามันครึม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 มืดมืดครึมครึมมืดมืดยังไงก็ไม่รู้ เอาไปลงเขียนคิ้วก่อนนะเพราะว่าคิ้วเราโล้นมากเลยอะเฮ้ย ช่วยแล้ว คือตอนนี้เดียเครียดมากว่าจะแต่งจะเขียนคิ้วยังไงคือเดียเอาตัวนี้มานี่มันเป็นแบบเจลสักคิ้วของมิลเล่อะแล้วก็เอาอันนี้มา เป็นเจลเขียนคิ้วของ Beauty Cottage คือตัวเนี้ยเดีย test มาแล้วว่ามันทนมากแต่ว่ามันต้องใช้กับแปรงเขียนคิ้วซึ่งเดียไม่ได้เอามา <laughs> จะเขียนคิ้วยังไงอะ นี่ทุกคนตอนนี้เราเขียนคิ้วแล้วนะ โดยใช้อย่างเงี้ยแหละบีบออกมาแล้วก็แบบค่อยๆล่างไป คือไม่ได้เอาดินสอเขียนคิ้วแบบอื่นมาเลย ได้อยู่ปะได้อยู่เนาะ เดี๋ยวไปเขียนคิ้วที่ข้างแป๊บ ที่ทุกคนเดี๋ยวรู้สึกว่าเดียเก่งมากเลยอะดูดิ เฮ้ยเดียสามารถเขียนคิ้วโดยแบบไม่มีแปรงได้ แล้วก็ใช้อันนี้มาลงแป้งกันนะคะเดียไม่ได้เอาแปรงแป้ง เหมือนเอามาทุกอย่างยกเว้นของที่ต้องใช้อะแป้งกันใช้แป้งของ Sugar Pie ใช้พัฟของ Innisfree นะนี่ มันเป็นแป้งอันแรกในชีวิตเดียเลยอะที่แบบฮิตแพนแล้วอะ นี่ตอนนี้เราเปลี่ยนกล้องนะ เพราะว่าอันเมื่อกี้แบตหมดเอาไปชาร์จแบตอยู่นะ ความแบบมันก็จะแบบเปลี่ยนเปลี่ยนนิดนึง อันเมื่อกี้เป็น Canon จี เจ็ด เอ็กซ์ นะคะ อันนี้เป็น Sony เอ ห้าพันหนึ่ง รีวิวกล้องไปอีก ทุกคนชอบชอบกล้องไหนมากกว่ากันระหว่างแบบกล้องเมื่อกี้กับกล้องนี้ โหหน้าเรียวขึ้นมาเลยปะ ว้าว อย่างกับเหลาหน้ามา ลง bronzer แบบฝุ่นเพิ่ม อันนี้เป็นของ Wet and Wild Color Icon เราก็ลงเพิ่มเข้าไปเพื่อให้มัน ติดโทนมากขึ้น อันนี้เป็นไดโซแล้วก็อันนี้เป็นคอสลุค นะคือเดียจะเอามาแต่งตา แต่ความจริงอ่ะเดียก็เอาอายแชโดว์มานะ เป็นอันนี้ ของ ฮอลิก้าฮอลิก้า คือเดียก็ยังไม่ได้คิดลุคโดยรวมหรอก เดียอยากใช้แล้วก็ใช้ ลงคอสลุคเมื่อกี้ที่ตาก่อน แต่งหน้าพวกกันน้ำอย่างเงี้ย ก็ลงแบบฝุ่นทับก็ได้นะ แนะนำแบบลงแบบครีมเป็น base ก่อน แล้วก็ลงแบบอะไรที่เป็นฝุ่นฝุ่นทับ อยากลงอันนี้อ่ะ อยากให้มันเป็นแบบส้มอิฐอ่ะ ดีดี วิธีทาเยอะไปปะ แตะๆแล้ว ลงสีน้ำตาลอย่างนี้เข้าไปหน่อย คัดเบ้าเบาๆหน่อยให้ตาดูแบบ มีมิติ อินไลเนอร์เป็นของ Cosluxe กับอายไลเนอร์เป็นของ อี เอส แอล อ่าคิ้วเราเอานี้มาด้วยเติมนี้ด้วยดีกว่า นี่ อันนี้เป็นของ Innisfree เป็นมาสคาร่าคิ้ว คือหัวมันเล็กมาก อันนี้เป็นสีแบบน้ำตาลนะ เออเดี๋ยวเราลงนี่ทับดีกว่า เป็นนี่ โอ้ Love Me More สี เอ็ม สิบสอง นะที่ตาเราอะ คือตัวเนี้ยมันกันน้ำดีนะ คือมันเป็นเนื้อฝุ่นแต่ว่ามันกันน้ำได้ มาปัดแก้มอันสองสี เป็น เอส สิบเอ็ด กับ เอ็ม สิบสอง นะ เอส สิบเอ็ด นี่มันจะเป็นแบบ ส้มๆ แบบสีน่ารักมาก เน้นปัดตรงเนี้ย ให้มันแบบ เหมือนเราไปแบบ โดนแดดมา ก็ปัดสีน้ำตาลน้ำตาลตรงนี้นะวายวายสี เอ็ม สิบสอง ลงไปแบบ ตามตามข้างๆ ลุคนี้ใครจะแบบเติมกระเข้าไปก็ดีนะ มันก็น่ารักดี แล้วก็ลิป ลิปใช้อันนี้นะคะ คาร่า คือเดียไม่ได้เอาที่ดัดขนตามาด้วย งั้นปัดมาสคาร่าอย่างเดียวแล้วกัน เอาอันนี้มาด้วย อีลามัสกา นี้มันเป็นแบบ pigment วิงวิง เราจะเอามาไฮไลท์หน้า ซึ่งมันอาจจะแบบไม่กันน้ำหรอก แต่ว่า ก็ใช้ไปเอาไปแค่แบบถ่ายรูป ตัวเนี้ยใช้ผสมกับอันนี้ก็ได้นะ พวกครีมทาตัวอะไรเงี้ย แล้วทาตัวไปออกงานก็ได้ หรือไลท์ตามแบบเนี่ยไหปลาร้าอะไรเงี้ยก็สวย ฉีดสเปรย์น้ำแร่หน่อยนะคะ ตัวเดิมของแม็ก อืม เดี๋ยวเดียไปใส่คอนแทคก่อนนะ นี่มาใส่คอนแทคกัน คอนแทคที่เดียใส่เป็นอันนี้ Acuvue One Day นะ คือเป็นคอนแทคที่แบบคนถามบ่อยเหมือนกันว่าแบบเออใส่คอนแทคอะไรอะไรเงี้ย คือมันดูธรรมชาติมาก นี่นะคะ แล้วก็ไปใส่คอนแทคแล้วก็ม้วนผมมาแล้ว นี่เราก่อนออกก็ทากันแดดด้วย อันนี้เดียทาเป็นโลชั่นอันนี้ แล้วก็กันแดดทาตัวใช้เป็นอันนี้ แล้วก็เดี๋ยววันนี้เราก็ต้องแบบกลับมาเก็บของด้วยเพราะว่าเราต้องย้ายที่พักนะ เพราะว่าเดียจองที่เนี่ยไว้แค่คืนเดียว แล้วก็ไปพักอีกที่หนึ่งอีกคืนนึงนะ ตอนนี้นะคะ เราแต่งหน้าแต่งตัวเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะออกไปข้างนอกไปเที่ยวกัน เดี๋ยวพาทุกคนไปเที่ยวกัน จ้ามากเลยอะข้างนอกต้องร้อนมากแน่เลย เออเราจะดำไหมเนี่ย นี่นะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่เอ่อร้านกาแฟบ้านชาวเกาะนะ คือมันเป็นร้านกาแฟสีขาวๆน่ารักดี เดี๋ยวพาไปดูกัน อันนี้ที่เราสั่งมาก็ประมาณนี้ แล้วก็แบบมาถ่ายรูปเดี๋ยวก็ขึ้นรูปให้ดูนะ เดี๋ยวว่าจะไปหาข้าวกินต่อ เพราะว่าหิว ตอนนี้นะคะเรามา C Space เป็นแบบคาเฟ่สวยๆ แล้วเดี๋ยวก็แบบมาถ่ายรูปอะไรเงี้ย นี่ก็เป็นเมนูของเขานะคะ มีแบบของกินแล้วก็มีกาแฟอะไรอย่างงี้ด้วย นี่มีแบบค็อกเทลอะไรอย่างงี้ด้วยเผื่อแบบมากินตอนกลางคืน มีของหวานด้วย มา มานี่มา อุ้ย วิ่งใหญ่เลย พี่กล้าเข้าไปใกล้มาก กลัวแม่เขาดุ มาเนี่ย มาเล่นกัน เดี๋ยวขึ้นไปกินก่อน ไปกินนู่นนี่นั่นแล้วเดี๋ยวค่อยลงมาถ่ายรูปเล่นข้างล่างนี้ น้องน่ารักมากเลยอะ แต่ว่าเหมือนจะเป็นแบบเหมือนเห็บ เอ้ย เหมือนอะไรอะหมัด เออ เดี๋ยวล้าง เดี๋ยวต้องล้างมือก่อน นี่อันนี้เป็นอะไรอะสปาเกตตี้ขี้เมาเหรอ
อืม
สปาเกตตี้ขี้เมา ก็อร่อยดีกินได้ แล้วก็มีสั่งอันนี้ไปเป็นสมูทตี้อะไรสตรอเบอรี่กล้วยอะไรทั้งอย่าง แต่ราคาก็แรงอยู่นะ อย่างอันเนี้ยร้อยยี่สิบห้าบาท กี่มาถ่ายรูปเล่นตรงนี้คือแบบ ร้อนเวอร์เวอร์ นี่เดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูปเล่นกันตรงนี้ โขดไหนดีจะสวย ยืนก้อนไหนจะสวย ก้อนเนี้ย <sighs> จะยืนได้ปะวะ โอ้ยเหนื่อยมาก ตอนนี้เมื่อกี้เราย้ายที่พักไปเพราะว่าอีกคืนหนึ่งเราพักอีกที่หนึ่งแล้วก็เปลี่ยนเสื้อมาด้วยใส่กางเกงตัวเดิม ก็ตอนนี้เราอยู่หาดตายายนะ หาดนี้ก็สวยดีคือ คือก็ดีอ่ะก็ดี แต่ว่าคนก็ก็ไม่เชิงเยอะแต่ก็เยอะอยู่มั้ง อันนี้คือเขาจะเล่นอะไรกันก็ไม่รู้ ตอนนี้เดียแต่งหน้ามาตั้งแต่เจ็ดโมงตอนนี้ ตอนนี้บ่ายโมงสิบห้านาทีหน้าก็ยังโอเคอยู่เลย ก็ มันก็ไม่มันนะ แต่ก็คือแบบไม่ได้แมทเท่าตอนแรกอะคือไม่ได้มันไม่ได้เยิ้มเลย แล้วก็แบบหาดนี้จะแบบเน้นแบบเขียวๆอะไรอย่างเงี้ย เออเหมาะแบบมาถ่ายรูปแล้วใส่เสื้อผ้าโทนแบบเขียวๆอย่างนี้มันจะเข้ากับ background มากๆเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูตรงนั้นกัน มีคนเปิดเพลงเต้น สวยปะ ถ่ายตรงไหนดี ตรงนี้แบบมันเป็นโขดหินน่าถ่ายรูปดี นี่ตากล้องเรา ถ่ายรูปไม่ได้เรื่องเลย นี่มีวงโกกุ๊กอยู่ตรงนี้ด้วย อยากเต้นกับเขาจังแต่เต้นไม่เป็นอ่ะ อุ้ยอินแอตติจูดได้มาก ทุกคนเห็นหมาไหม ตรงนั้นแบบหมาเยอะมาก รู้สึกว่าเกาะล้านเป็นเกาะที่แบบหมาเยอะมากเนี่ยหมานี่ก็หมา นี่ก็หมา
เฮ้ยมุมนี้น่ารัก
เดี๋ยวเราไปเอาขาจุ่มน้ำกันหน่อย อันนี้คือน้ำมันลดหรือยังไง คุยกับพี่อะ
อ๋อเหรอ
ชมผลงานรูปเรานะคะ ตอนนี้ก็ให้พี่การไปเล่นน้ำทะเลนะ แล้วเราก็มานั่งพัก เพราะว่าเดี๋ยวตอนนี้จะบ่ายสองแล้ว แล้วเดี๋ยวก็จะเข้าที่พัก ก็เดี๋ยวเราจะไปเช็คอิน แล้วก็แบบเข้าไปพัก เปลี่ยนเสื้อผงเสื้อผ้าอาบน้ำหน่อย เพราะรู้สึกเหนียวตัวมาก ก็จะอาบน้ำสระผมเปลี่ยนชุดแต่งหน้าใหม่ ตอนนี้เราถึงที่พักคืนที่สองแล้วนะคะ อันนี้เป็นแบบวิลล่า นี่แล้วก็ มีที่นั่งเล่นตรงนี้ด้วย แต่ห้องมันแบบกระจกหมดเลย นี่เป็นเตียง นี่แล้วก็มีโต๊ะแต่งหน้า เฮ้ ตอนนี้เดียอาบน้ำเปลี่ยนชุดแล้วนะคะ เพราะว่าเหนียวเนอะหนาตัวมากเลย แล้วก็แบบรู้สึกไม่สบายตัวอะไรอย่างนี้ ก็แต่งหน้าใหม่ แล้วก็เปลี่ยนชุด ชุดเป็นสีฟ้าๆอย่างนี้ แล้วก็สะพายกระเป๋าใบเดิม พี่การเข้าไปยืนตรงนี้เมื่อกี้มีคนถามเลยว่าลวกให้ด้วยไหมคะ <laughs> เหมือนพ่อค้าของเขาดูสดดีนะ แล้วแม่ค้าก็น่ารักดีคือเขาแบบทำให้เลยแล้วก็แบบรวมน้ำจิ้มอะไรเงี้ยแล้วก็ปิ้งฟรีลวกฟรีอย่างหอยก็ลวกฟรีแบบ request เขาได้เลยว่าเอาแบบสุกเอาแบบเลือดเลือดอะไรอย่างเงี้ยเดียก็มีสั่งไปแต่ว่าเดียชอบกินแบบสุกๆเลย เป็นเหมือนแบบ ริมนี้ก็เหมือนแบบบ้านคนอะเหมือนบ้านคนอะไรเงี้ย แล้วตรงนี้ก็เป็นตลาดตลาดอยู่ตรงวัดนะใครถ้าใครมาแบบจะมาซื้อนี่คือมันก็มีหลายอย่างมันเหมือนแบบเป็นตลาดนัดเล็กๆอ่ะมีของกินนั่นโน่นนี่นั่นแบบสำเร็จขายด้วย นี่แล้วเขาก็ทำกันตรงนี้เลยคือแบบเราสั่งจากตรงนู้นแล้วเขาก็แบบเอามาทำให้เลยแล้วก็แบบฟรีน้ำจิ้มอะไรอย่างงี้ด้วย นี่ได้นี่ได้มาเต็มเลย
กินไม่หมด ชัวร์กิน
ตอนนี้อยู่ไอแลนด์คาเฟ่มหาลัยกินรองท้องแล้วเพราะว่าหิวมากกว่าจะกินข้าวเย็นก็คงแบบทุ่มสองทุ่มเดี๋ยวถ่ายร้านให้ดูนะร้านน่ารัก น่ารักนะ นี่ของที่เดียสั่งมาเป็นนม นมเย็นใส่วิปครีม อันนี้ของพี่การหิวมากเลย ชอบกินวิปครีมมาก บางทีอะอยู่ที่หออะไรเงี้ย เดียซื้อแบบขวดมาบีบใส่ปากเลยอะอร่อย อืม นี่กินเกลี้ยงแล้วเดี๋ยวไปแล้ว แทุกคนตอนนี้ถึงที่พักแล้วนะคะ คือเนี่ยได้ถอดคอนแทคทิ้งไปแล้วเพราะว่า กะว่าจะหลับแต่ก็ไม่ได้หลับนะ คือเมื่อกี้หลังจากเสร็จจากคาเฟ่ใช่ปะก็ไปนวด ไปนวดแบบนวดแผนไทยอ่ะนวดไปประมาณสองชั่วโมงคือแบบเบาสบายตัวมาก เพราะว่าตอนแรกอะปวดตัวปวดหลังปวดไหล่มากเลยอะไรเงี้ย เออ ก็ตอนนี้ก็เลยกลับมาแล้ว ก็แบบตอนตอนนวดก็ไม่ได้ถ่ายนะ แล้วแบบตอนนี้ง่วงมาก เอาจริงๆอะไม่อยากกินแล้ว อยากนอน อยากหลับไปเลย แต่ก็ ไม่ได้เพราะว่าซื้อของมาแล้วแล้ว อันนี้เป็นคืนสุดท้าย ซื้อกุ้งซื้ออะไรมาตั้งเยอะอะไรเงี้ยก็คงต้องกินแหละ เดี๋ยวสักพักก็อาจจะหายง่วงนะ ความจริงวันนี้แพลนว่าจะไป มหาลัยคาเฟ่ด้วย แต่ว่าคิดว่ากว่าจะกินเสร็จกว่าจะอะไรเงี้ยก็ก็คงดึกแหละ แล้วก็คงไม่มีแรงไปแหละ อันนี้ตอนกลางคืน คือแบบ ดูโรแมนติกมากเลยอ่ะ มันเป็นเหล้าปั่นน่ะ
ไม่ใช่
แล้วมันเป็นอะไร
มันเป็นบัวฮาวาย
เอาดีๆ
จริง
ไม่ใช่เหล้าปั่นหรอ มีกลิ่นเหล้า อ๋อกลิ่นเหล้า แหละ ปกติเดียวเป็นคนแบบ ไม่กินเหล้า
อืม
เพราะเพราะว่าไม่ชอบนะคะ พี่การก็ไม่กิน เพราะว่าไม่ชอบเหมือนกัน แต่ว่า วันนี้คิดว่าหน่อยโอกาสพิเศษเออ Morning ค่ะทุกคน แต่ก็ไม่เชิง morning เพราะว่าตอนนี้ก็จะเที่ยงแล้ว ก็ตั้งแต่เมื่อคืนก็หายไปเลยเพราะว่าง่วงมากแล้วแบบเตามันก็เหมือนไม่ค่อยร้อนมันย่างนานเหมือนกันนะ กว่าจะได้กินก็แบบห้าทุ่ม ตอนนี้นะคะเรามากินข้าวกันที่ ร้านพวงพยอมคือแบบร้อนมากอะ นี่ก็ถ่ายเกงในนั่นน่ะ อันนี้อร่อยเป็นแบบยอดมะพร้าวมันกรุบๆดี กัดแล้วมัน เดี๋ยวค่อยกิน รอไข่เจียวมันเผ็ดมากเลย นี่ของกินเรามาแล้วนะคะ อันนี้เราสั่งเป็นเดียสั่งเป็นกล้วยหอมทอด แล้วก็มีไอติมวานิลา มีวิปครีมตรงนี้ด้วย เดี๋ยวมาชิมกันว่าเป็นยังไงบ้าง ชิมไอติมกันนะ เหมือนไอติมบัวเลย ก็หลังจากนี้นะคะเดียก็ไม่ได้ถ่ายอะไรแล้วนะ เพราะว่าชุลมุนกับการตกรถตกเรือนะคะ แล้วก็แบกของอะไรอย่างนี้ก็เลยไม่ได้ถ่ายแล้วนะ ยังไงวันนี้เดียไปก่อนแล้วนะคะ ทุกคนยังไงเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะ บ๊ายบาย ขอบคุณที่ดูจนจบนะ